มีพายุอะไรอย่างเงี้ยพายุหิมะค่ะขับรถมองไม่เห็นทางเลยค่ะใช่แล้วก็เต็มถนนแล้วก็ลมพัดแรงลื่นล้มปากแตกอะไรเงี้ยก็อันตรายอยู่ค่ะ
เออ
เห็นแสงเหนือแล้วมันเป็นยังไง fulfill ไหม
Fulfill ค่ะเพราะว่ามันเหมือนเราเห็นยากนิดนึงก็จะต้องใส่แต่งตัวรอแล้วก็ถ้าเขามาต้องวิ่งออกไปให้เร็วที่สุดแล้วก็ต้องรอตั้งแต่ยังไม่ชัดต้องเช็คค่า KP เขาตลอดว่าวันนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะได้เห็น
สมกับที่ใบเฟิร์นแบบทุลักทุเลขึ้นไปไหม
สมสวยมากๆค่ะธรรมชาติเขาสวยมากๆจริงๆ
เออ นะ
หนาวมากค่ะทุลักทุเลมากค่ะ
เขาบอกว่าเกือบกลับมาไม่ได้เลย
เกือบเอาชีวิตไม่รอดหรอ
ใช่คนอื่นเขาเดินทางประมาณวันสองวันก็จะไปถึงเกาะที่เราไปเนาะพวกหนูใช้เวลา3 วันกว่าก็ยังไม่ถึงจังหวะนั้นก็มีพายุอะไรอย่างเงี้ยพายุหิมะค่ะเขาน่าจะอยากไล่เราจากประเทศแต่เรายังดึงดันจะไปค่ะ
พายุมันหนักขนาดไหนคะที่เรารู้สึกว่าโอ้โหมันหนักเหลือเกินรอบนี้
คือขับรถมองไม่เห็นทางเลยค่ะใช่แล้วก็เต็มถนนแล้วก็ลมพัดแรงอะไรอย่างเงี้ย
เออ หลับตาขับเหรอคะ
ลืมค่ะคุณพีทใครจะไปหลับตาขับรถ
แล้วเราเจอมรสุมอะไรบ้างใบเฟิร์นทริปนี้
อ่ะ
เยอะค่ะก็อย่างพายุหิมะแล้วก็บ้านที่เราจองไว้ดันอยู่บนเนินสูงๆแล้วรถขึ้นไม่ได้
อ๋อ
ก็เลยต้องลงจากรถกันทุกคนแล้วขนกระเป๋า 10 กว่าใบพร้อม
เดินเท้า
พริกแกง
อืม
ปลาแซลมอนสำหรับทำแกงส้มอะไรเงี้ยทุกอย่างขนเดินไกลๆตามท่ามกลางพายุแล้วก็จะแบบลื่นล้มปากแตกอะไรเงี้ยตามสภาพ
เย็นไป แล้ว อะไรที่บอกว่าเกือบเอาชีวิตไม่รอด
ก็พวกพายุนั่นแหละรถที่ขึ้นไม่ได้แล้วปัดลงมาจาก
ทุลักทุเลเลย
เนินทุลักทุเลอะไรเงี้ยค่ะก็อันตรายอยู่ค่ะ
ได้ไปอีกไปไหมคะ
อยากพูดแล้ว
ไปค่ะไปอยากไป
มี
ทุลักทุเลทุลักทุเลแค่ไหนก็ไป
แต่จริงๆหนูเป็นมาตรฐานทุลักทุเลอยู่แล้วค่ะทุกทริปจะต้องมีเรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่แล้วก็เลยชิน
มันเป็นที่พื้นฐานหรือว่ามันเป็นดวงหรือเป็นอุปนิสัยในการเดินทางพื้นดวง
อาจจะเป็น พื้นดวงแล้วก็เป็นกรรมที่ทำมากับเพื่อนกับฝูงอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
อ๋อแต่ไม่ได้เกิดเหตุการณ์อะไรแค่แบบว่า
แต่
ความลำบาก
ลำบากลำบากค่ะ
มีอยากไปไหนอีกไหมคะแบบในฝันแบบเฮ้ยเตรียมแล้วทริปต่อไปของเรา
ชาวแอฟริกา
จริงปะ
อ้าวถามแล้วไม่เชื่อแล้วจะให้ตอบทำไมหรอ
กลัวอยู่นะ
ไม่ถ้าอยากไปเซาท์แอฟริกาเหรอเพราะว่าอะไรอยากไป
ใช่ เพราะว่าเป็นฝันของเพื่อนอีกคนนึงเป็นช่างทำผมอันนี้ก็คือ
เออ
ความตั้งใจของเราก็คือเก็บประเทศที่ทุกคนอยากไปให้ครบอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ